สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุดของหอบุพชาติ
อีเทียนหยดมันมีความฝันเจ้าค่ะ ส่วนอีโบตันมันก็ฝันจะเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเจ้าค่ะ
แล้วเองล่ะ มีความฝันกับเขาบ้างไหม
พี่จะทำทุกอย่าง ให้พวกเราเลิกเป็นกะหรี่ให้ได้ ทั้งสามคน
พวกมึงจำเอาไว้เลยนะ ที่พวกมึงมีอยู่มีกินก็เพราะว่ามีแม่ลาตรีคอยคุ้มกะลาหัวอยู่นี่ไง
กะหรี่ลงได้เป็นแล้วมันก็ต้องเป็นไปจนวันตาย
พวกฉันอยากไถ่ตัวจากการเป็นทาส
ฉันสามคนจะหาเงินมาไถ่ตัวให้ได้
พวกมึง มีเงินด้วย
กฎหมายตีตาให้กะหรี่ไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นหรอกจ้ะ พวกข้าคิดทางหาเงินได้แล้วเจ้าค่ะ
ฉันชอบจริงๆกะหรี่ที่มีความฝัน